Say hi จ้าทุกคน วันนี้เจ๊หมูมาแบบแซ่บๆ กับเมนูยำคอหมูย่างน้ำปลาร้าที่เจ๊หมูนำหมูไปย่างให้หอมฉ่ำกำลังดี จากนั้นนำไปเคล้ากับน้ำปลาร้ารสเผ็ดแซ่บ ไม่พอเจ๊หมูมาแจกสูตรหมูย่างด้วยนะจ๊ะ ย่างเรียบร้อยแล้วนำไปยำให้แซ่บสะเดิด บอกเลยว่าเหมาะเป็นเมนูกับแกล้มที่สุด ยั่วไม่ไหวแล้วจ้ะ ไม่รอช้าเราไปจดสูตรแล้วเข้าครัวกันได้เลย มาเริ่มที่ขั้นตอนการหมักหมู ใส่สันคอหมูลงในภาชนะผสม ตามด้วยผงปรุงรสหมู น้ำตาลปี๊บ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะจ๊ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเจ๊หมูจะหมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที เมื่อครบเวลาเตรียมมาย่างกันจ้ะ นี่ค่ะนำลงย่างง่ายๆด้วยเตาไฟฟ้าเลยนะ รอให้สุกหนึ่งด้านก่อนนะจ๊ะ จากนั้นกลับอีกด้านให้สุกอย่างทั่วถึงกันได้เลย เมื่อหมูย่างของเรามีสีน้ำตาลสวยแล้วก็สุกดีแล้วนำขึ้นไปพักไว้ก่อนได้เลยจ้ะ มาต่อที่ขั้นตอนการยำ ใส่น้ำปลาร้าลงในภาชนะผสม น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ มะนาว บีบลงไปได้เลยนะจ๊ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อละลายเข้ากันดีใส่พริกปั่น คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่คอหมูที่ย่างไว้ หอมแขกซอย ใบผักชีฝรั่ง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ เอาล่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็เรียบร้อยเราไปจัดเสิร์ฟกันเลย พร้อมจอยจ้าเมนูยำคอหมูย่างน้ำปลาร้านัว คอหมูฉ่ำๆเนื้อหมูหอมกำลังดี ใครที่กำลังมองหาเมนูแซ่บๆกับแกล้มยาวๆคืนนี้ ต้องจดสูตรไปลองทำกันเลยนะจ๊ะ ทำตามเจ๊หมูได้เลยเด้อใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊กยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ